เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นายศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่และเครือข่ายในการเตือนภัยระบบเตือนภัยล่วงหน้าน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก Early Warning System ในเขตจังหวัดเชียงใหม่ ณ โรงแรมเชียงใหม่ออคิด อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ วัตถุประสงค์ขององค์การประชุมเพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้รับทราบ และเข้าใจถึงการดำเนินงานโครงการค่าใช้จ่ายในการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพระบบเตือนภัยน้ำท่วมดินถล่มพร้อมกับพัฒนาความรู้ความเข้าใจและเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านการเตือนภัยให้กับเจ้าหน้าที่และเครือข่ายการเตือนภัย โดยมีนายวรพัฒน์ธรรมประทีปผู้อำนวยการกองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยาเป็นผู้กล่าวรายงานมีผู้เข้าร่วมอบรมได้แก่ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้รู้ประจำสถานีผู้นำชุมชนในเขตจังหวัดเชียงใหม่คณะกรรมการตรวจรับพัสดุโครงการ เจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำจากกองวิจัย พัฒนาและอุทกวิทยาและส่วนอุทกวิทยาจากส่วนภูมิภาค เข้าร่วมอบรมประมาณ 190 คน ในการนี้สถานีเตือนภัยล่วงหน้า Early Warning ที่อยู่ในโครงการค่าใช้จ่ายในการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพระบบเตือนภัยน้ำท่วมดินถล่มแบ่งตามจังหวัดมีจำนวนดังนี้ จังหวัดเชียงใหม่จำนวน
รายงาน
59 สถานีซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญในการเฝ้าระวัง แจ้งเตือนและลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติให้แก่ประชาชนในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ สวัสดีครับ ผมวรพัฒน์ธรรมประทีปนะครับ ผู้อำนวยการกองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยากรมทรัพยากรน้ำครับ วันนี้เรามาอบรมเครือข่ายนะครับ การแจ้งเตือนภัยนะครับ น้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มนะครับ ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำนะครับ รวมทั้งผู้รู้นะครับ ผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะ ทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับที่อยู่ในพื้นที่การติดตั้งสถานีการแจ้งเตือนภัยน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มของกรมทรัพยากรน้ำนะครับ วันนี้เราอบรมเวทีที่เชียงใหม่เนี่ยเชียงใหม่เนี่ยเรามีสถานีการแจ้งเตือนภัยน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มเนี่ย222 สถานีนะครับ ในปีนี้ปี 68 เนี่ยเราจะปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพครับหรือว่าปรับปรุงอุปกรณ์ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับจำนวน 59 สถานีจาก 222 สถานีนะครับสำหรับการอบรมการแจ้งเตือนภัยน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มในวันนี้เนี่ยก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ทั้ง มีการซักซ้อมความพร้อมนะครับของสถานีนะครับของการประสานงานเวลาเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มขึ้นมานะครับ มีความพร้อมในการแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะมีการซักซ้อมกันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ คิดว่าหวังว่าการประชุมครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับการแจ้งเตือนภัยน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มได้อย่างมากครับ ขอบคุณครับ
ครับอยากจะให้ท่านผอช่วย แจ้งเตือนไปที่ประชาชนหน่อยครับเกี่ยวกับสถานการณ์ ฝนตกในช่วงนี้ครับ
ครับสำหรับ สถานการณ์ฝนนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ล่าสุดวันนี้คือวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ เมื่อคืนเนี่ยก็มีสถานการณ์ เกิดฝนนะครับ ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เกิด ฝนปริมาณมากก็คือที่แถวบริเวณจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวนะครับจะมีฝนถึง 80 มิลลิเมตรแล้วก็เพิ่มเป็น 100 มิลลิเมตรแล้วก็หลังจากนั้น กรมทรัพยากรน้ำนะครับ เรามีการแจ้งเตือนนะครับ สัญญาณไฟ เขียวเหลืองแดงนะครับสุดท้ายจนเป็นสีแดงนะครับ ก็คือว่าเกิดเหตุการณ์วิกฤตนะครับ ก็ต้องให้ประชาชนนะครับ มีการขนข้าวของขึ้นที่สูงนะครับ บางส่วนจะต้องเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่นะครับ เราก็ได้มีการประชุมติดตามสถานการณ์กันตลอดนะครับ ทั้งคืนนะครับ ทั้งร่วมกับทางจังหวัดนะครับ ทางปกครองนะครับ ทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับ และในอำเภอในอำเภอนะครับในพื้นที่นะครับ ก็มีการประสานติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับสำหรับในสถานการณ์ฤดูฝนนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับรับฟังข่าวสารจากหน่วยงานราชการ